ความรู้ตรงนี้นะครับเฮ้ยมันเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากจริงๆเหรอทุกครั้งที่เขาทำปมแบบนี้มันจะเกิดสามเหลี่ยมมุมฉากจริงๆเหรอเอามาพิจารณาเรามาพัฒนาต่อแล้วก็ตั้งชื่อให้มัน โอเคนะครับว่ามีคุณสมบัติแบบนี้นะ โอเคไหมโอเค
ครับ
นะครับ
ครับผม
แล้วในยุคต่อมาตอนยุคแรกเขาก็ไม่ได้บอกว่าเป็นทฤษฎีของพีทาโกรัสนะแต่เขาเป็นคนตั้งขึ้นมาว่าเนี่ยทฤษฎีมันคืออย่างนี้นะครับด้านตรงข้ามมุมฉากกำลังสองจะมีค่าเท่ากับเอาสองด้านนี้มายกกำลังสองแล้วบวกกัน นี่คือที่เขาบอกก็คือ
อืม
ทฤษฎีบทนะครับทฤษฎีที่เขาสงสัยทฤษฎีเขาที่ตั้งเขาตั้งขึ้นมาว่า ถ้าเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากแล้วด้านที่อยู่ตรงข้ามมุมฉากยกกำลังสองเห็นไหมครับด้านที่อยู่ตรงข้ามมุมฉากยกกำลังสองจะมีค่าเท่ากับ เอาด้านประกอบมุมฉากยกกำลังสองบวกกันเห็นไหมครับ ด้านที่อยู่ประกอบมุมฉากคำว่าประกอบก็คืออยู่ติดมุมฉากนั่นเอง